Baby, it's the
ขวาซ้าย
It's the vibe for me.
วาดขวา
You see her out there bobbing freely. Stiff well, stiff well.
ไปเลย
จบแล้วใช่
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
เจอกันใหม่งานหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะซ้อมนะคะ ขวาซ้ายปรบค่ะ ขวาซ้ายปรบ วาดขวา วาดซ้าย วาดขวา วาดซ้าย ประวานใส่ไหลประวานใส่ไหลแล้วก็หัวเราะ <laughs> แบบนี้นะคะ ต้องหัวเราะนะคะต้องหัวเราะแบบมีความสุขมากอ่ะพี่อ้อมมีคนมาช่วยเต้นด้วยนะคะ
เขาจะมาดูปุ้มเต้นไง
อ๋อโอเคค่ะทุกคนค่ะ
แบบนี้ต้องเปิดไมค์ด้วยไหมเปิดไมค์ด้วยไหม
แล้วก็ขออนุญาตเผยแพร่ในโลกออนไลน์นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนแบบต้องเตะน้องจ๊อบพี่ปุ้มหวังกับน้องจ๊อบนิดนึงนะ <laughs> น้องเอฟพี่ปุ้มหวังกับน้องเอฟนิดนึง <laughs> โอเคนะคะ ทุกคนคือตอนสุดท้ายมาหัวเราะแบบไม่มีเหตุผลเลยนะคะ เราจะหัวเราะไม่มีเหตุผล พร้อมแล้วไปค่ะ
Baby, it's the vibe for me. It's the vibe for me. Do you see her out there bobbing freely? Stiff well, stiff well.
ได้ไหมคะ พี่นุ้ยเอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
เอาได้ได้ได้เอาเลยเอาเลย
ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนพร้อมนะคะ ทุกคนสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆค่ะสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆนะคะโอเคนะคะ When I wake up in the morning นะคะ roll ค่ะ I roll up and count money นะคะ I so wavy 1 I so wavy 2 I so wavy 3 I so wavy 4โค้งค่ะ โค้งแล้วตบปุ๊บนะคะ แล้วก็หัวใจนะคะ โอเคค่ะ พร้อมนะคะ พร้อม3 4ค่ะ
When I wake up in the morning, I roll up and count my money. I'm so wavy, I'm so wavy, I'm so wavy, I'm so wavy. All my bitches
ทุกคนพร้อมเพรียงกันมากเลยนะ
work มากเลยนะคะ เป็นการต้อนรับที่ประทับใจมากนะคะ ต่อไปนะคะของพี่มินนะคะ จุดไฟค่ะ ถ้าจุดไฟค่ะทุกคนยังจำได้อยู่ไหมคะ จุดไฟนะคะ จุดไฟนะคะ เช็คค่ะ เช็คความร้อนนะคะ อันนี้พี่กี่คล่องแล้วแน่นอนนะคะ สับค่ะสับนะคะ เติมน้ำค่ะ เติมน้ำ
เออเออเออชอบชอบอันเนี้ย
เติมน้ำค่ะชิมค่ะชิม ชิมหนึ่งชิมสองค่ะ ชิมสองนะคะ ไม่ถูกใจนะคะ เปิดฝาค่ะ
อ่าครับ
นี่นะคะ เสร็จแล้วเจียวค่ะเจียวเจียวนะคะเคาะเคาะค่ะ แล้วก็กิ้งกิ้งนะคะ พร้อมแล้วนะคะ ถึงพี่กีไม่เปิดจอเรามั่นใจว่าพี่กีจะไปกับเรานะคะ เพลงนี้ค่ะ
พี่น้องขอแรงๆกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ เมื่อกี้เบาไปนิดนึงนะคะ
โอเคนะคะ โยกไปก่อนนะคะ พร้อมค่ะ เช็คค่ะสับสับ
ตอนนี้แรงขึ้นแรง ขึ้น
โอ้พี่มินอินกว่าเพื่อนนะคะ เย้นะคะ
กับข้าวเราสู้งานอื่นเราไม่สู้
โอเคค่ะ เป็นพิธีต้อนรับจากพวกเรานะคะที่
ขอบคุณครับ
เสียงหัวเราะพี่กีถึงก็ไม่หืน
ดูไม่ใจเหรอ
อะฮืออะฮืออะฮือไม่ดูขมขื่นดูแบบ
มือค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคนก่อนนอนค่ะ ไปค่ะ เย้ขอบคุณค่ะ เก่งมากทุกคนเลยนะคะ ผ่านค่ะ3ผ่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะสวัสดี
เดี๋ยวเราจะอัดคลิปแล้วโพสให้ดูนะ
โอเค ขอบคุณค่ะ